มาเนอะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวันนี้น้องโบจะแอ๊บป่าสมุนไพร มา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 กินข้าวด้วยกันเจ้า กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องคู่คนพบกับน้องโบโตเต็มวัยแฮมแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องเหยจะแอ๊บป่าสมุนไพรน้องโบใจปลาดุกนี่อื้อหือ เต็มชามหนึ่งชามวันนี้มาแอ๊บป่ากันเจ้าอีแม่กกปลาดุกคือเรียบร้อยแล้วบอกเลยพ่อแม่พี่น้องเหยปั้นข้าวนึ่งรอได้เลยคือจำเอฟป่านี่คือแบบ โอ้ย สุดยอดแน่นอนเจ้ามาเรามาตำเครื่องกันก่อนใส่หอมเตรียมเจ้าปั๊บ ตามไป ตำหอมเตรียม จากนั้นเจ้า ขมิ้นเล่เล่ ขมิ้นใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ขมิ้น หอมแดงเจ้าฮะลงไปเลยกั้งนี่ นี่เออ หอมแดงอู้ แม่หันก็นะ มันเป็นยังมันเป็นน้อง อ่ะบะกองตามเรียบร้อยเจ้าต่อไปใส่พริกแดงปุ่มไม่เป็นน้องเหยสอบเพชรใส่เพชรสอบบ่ให้บดีใส่บ่ให้บดีสอบเพชรน้อยใส่น้อยเดียวนะเจ้าน้องโบใส่สอง สี่ หก แปด สิบสิบสองแก่นฮ่าฮ่าเหมาะแน่นอนเจ้า มาตอนนี้เจ้าเขาตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเหยคือพอกันดู ดูหมอกอหมอกอโอ้เครื่องเน้นๆจีอีเจ้าเหมาะแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฮะลงไปเจ้า บึ้งต่อไปเจ้าใส่ผงผงผงอร่อยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยแม่ผงอร่อยนักก็ แม่ว่าใส่ผงอร่อย พอประมาณนิดหน่อยเจ้าบ่ให้บดี <laughs> หมอเอี้ยป่าเฮานักอืมเคล็ดลับความอร่อย <laughs>
ปลาเป็นกิโลเนาะ
อืมปลาเป็นกิโล แม่ใส่เต้ากันเลยเนาะเจ้าผงปรุงรสนะเจ้า ผงปรุงรสเล็กน้อยเจ้าปั๊บเกี๊ยปนเล็กน้อยเจ้า หน่อยกำนั่นเฮากะกดเลยเจ้า มาต่อไปเจ้าอีแม่ว่า เอาหอมแดงเพิ่มไปเห็นน้อยว่ะนี่บ่น้อยนะแม่นักอยู่นะ
เจ้าให้มันหวานลูกนกวนไปเลย
เจ้าเพิ่มใส่ลงไปเจ้าจะได้หวานอีแม่บอกอันนี้สูตรอีแม่เคล็ดลับความอร่อยแล้ว <laughs> อ่า
อ่าใส่หอมป้อมโต
หอมป้อมเจ้า
หอมป้อมผักชีกะ
อันนี้ที่เฮาคลุกเข้าเรียบร้อยเฮาก็เอา ลงมาในนี่เลยตีใบตองเลย ฮะไปเลยกั้งฮะไปเลยนะปไปน้องเหยกั้ง นี่
อู้ไฟ ปลาจะเป็นกิโลเขาใส่ห่อเดียวก็กะ
สองห่อก็ได้บ่
ใส่ไปได้เนาะมันถึงสุกอ่ะ
เอาไปเลยลงเลยแม่โอ้ทานกำลังเหมาะเลยเจ้า
เจ้า ขนาดเลย
อ่าเรียบร้อยแล้วเจ้าแม่เต้พอเลยซุกก็หา ซุกเหรอเนาะแม่เนาะ
น่าจะ
นั่นน่าจะ
โอ้
หอมซ้อหอมซอสเจ้าหลวงห้องโอ
หอม อ๋อยงามเหมาะขนาด
้
ดู
แม่ปื้ดเลยเจ้า
อื้อหือ
แอ๊บป๋าเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยควันจุ้งๆเลยมาเนอะพ่อแม่พี่น้องเจ้ากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วพออีป่อมีอย่างมึงนะ
ปลาดุก
<laughs> อันเนี้ย
ปลาไหล
ต้มเป็ดเอียน
ต้มเอ็ดปลาไหลอีกอะ
<laughs> นี่แล้วก็มีตำมะเขียนี่แล้วก็มี ของน้องตะกี้เนาะแอ๊บป๋าเจ้าย่อกันเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อวดยังอวดอยู่
โอ้
<laughs> หมอกับแม่
เหมาะ อืมเหมาะอีเหมาะ
โอ้คือมันเปื่อยดีเนาะแม่เนาะ
ปลาอุ้ย
ปลาดุกอุ้ยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเหยจะเปื่อยแค่เนี่ย อื
เจ้าขอบคุณค่ะ
ม ป่อจิ้มพอกองอันเนี้ยจิ้มพอกอง
ก็ปอกกินแล้วไปแล้ววะ
เออแม่นแม่นแม่น
ปอกกินมาลบนี่
ป่อจิ้มแต่คนแรกเลยลืม อืม
มันเป็นพวกอุ้ยมันก็เลยเปย
แม่น ถ้าเป็นปลาดุกอุ้ยจะเปื่อยจะแอบบ่แม่พี่น้องเหยไม่เหมาะเหรอ หรอ จำดีเจ้า อืม แอบป่าบ้านเขานี่เจ้า หยอกเจ้า
น้องบอกที่น้องถามว่าหอมแดงแม่ใส่น้องครอบตาใส่หอมแดง
อืม
มีจะมีความนัวความหนึ่งมากเนาะ
ละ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 วันเดียวนี้มันลูกความนัวไอ้แบบมันไม่ต้อง
<laughs> เนาะได้เอาน้องกินมาก่อนเนาะ
แม่ม
มาก่อน
เอานี่กะ <laughs> โชว์ปลาไหล
แต่ภาคกลางเขาห้องปลาไหลเนาะบ้านเขาเอียน
แม่แม่ห้องเออบ้านเฮาห้องเอียนไปพี่น้อง
เอียน
หอนึ่งกับหม้อน่ะเอียนน่ะ
เหมาะ
เหมาะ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  ฮะพ่อแม่พี่น้องเจ้าเดี๋ยวเขากินมาให้บัดดีนก่อน ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้อง อยากกินแอปป๋านะก็สามารถย่าได้นะเจ้าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเหยลาไปเพียงตัวอีกก่อนเจ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้น้องโบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องโบโตเต็มไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโบคนงามคนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับอีปอกับอีแม่เต็มนะเจ้าป้ากันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบายเจ้า <laughs> มันโดนโดนแซวกันเลยหมาดเห็นหน่อย
บอกบอกบ๊ายบาย